โรงแรม DusitD ทู Khao Yai นะครับเป็นโรงแรมที่ถูกออกแบบแล้วก็สร้างขึ้นมาเพื่อรองรับความต้องการของกลุ่มลูกค้าเนี่ยในทุกประเภท นะครับไม่ว่าจะเป็น Family นะครับผู้สูงอายุคู่รักก็คือ สามารถที่จะมามีประสบการณ์การพักผ่อนที่ดีกับโรงแรมของเราได้นะฮะเรามี Facility ต่างๆเพื่อรองรับลูกค้าทุกประเภทครับ นี่ก็คือหลักๆนะครับกันครับทูเนี่ยจะเป็นแบรนด์ที่เน้นความทันสมัยนะครับเน้นสไตล์นะครับมากกว่าความที่จะเป็น Luxury นะกลุ่มลูกค้า Target เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มวัยกลางคนซะมากกว่า นะครับมีกำลังของการจ่ายเนี่ยอยู่ในกำลังที่ค่อนข้างสูงเป็น upscale นะครับ ลักษณะของ รูปแบบของการสร้างโรงแรมของ DusitD ทู Khao Yai นะครับจะเป็นการสร้างที่ให้ความเคารพต่อสภาพแวดล้อม ก็คือถ้าเรามองมาถึงตัวดีไซน์เองเนี่ยมันจะกลืนไปกับสภาพแวดล้อมรอบข้างนะครับไม่ว่าจะเป็นป่าหรือเป็นภูเขาก็แล้วแต่ลักษณะของสิ่งก่อสร้างเราก็จะเป็นแบบ low rise ก็คือตึกเราไม่ใช่ตึกสูง นะครับวัสดุที่ใช้เนี่ยก็จะให้ความรู้สึกที่เป็นไม้เป็นธรรมชาติคือถ้าเรามองมาไกลๆเนี่ยเราจะมองไม่เห็นเลยว่ามีโรงแรมอยู่ตรงนี้ คือมันจะกลืนไปกับสภาพแวดล้อมเลยก็คือเราให้ความเคารพต่อสภาพแวดล้อมกับบรรยากาศรอบข้างอะครับคือเราไม่แบบไปสร้างแบบมีเป็นโบสถ์เป็นโดมเป็นอะไรซึ่งมันขัดต่อต่อต่อภาพลักษณ์ของธรรมชาติที่นี่ครับผม แล้วก็ เรามี การดีไซน์ที่เป็น universal ก็คือว่าที่ผมแจ้งไปแต่แรกก็คือลูกค้าทุกกลุ่มทุกประเภทนะฮะสามารถที่จะใช้บริการโรงแรมเราได้ไม่ว่าเป็นผู้สูงอายุคนพิการนะครับหรือแม้กระทั่งคู่รักเรามีอ่างอาบน้ำอยู่ตรงกลางห้องพักเหมาะสำหรับคู่รักในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็มี activity ต่างๆเรามี สวนสัตว์ mini zoo นะครับเรามีกระต่ายเรามีอัลปาก้าเรามีไก่อย่างเงี้ยครับให้เด็กเล่นได้ใช่ไหมครับเรามี adventure เรามีปีนหน้าผาจำลองเรามีพายเรือคายักอย่างเงี้ยครับซึ่งเป็น activity สำหรับคนหนุ่มสาวในเวลาเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะของการดีไซน์กับ Facility ที่เรามีเนี่ยก็คือสามารถที่จะรองรับความต้องการกับคนได้ทุกประเภทครับ ยอมรับตรงๆนะครับว่าถ้าเราจะมาพูดกันถึงเรื่องดีไซน์หรือองค์ประกอบเนี่ยแต่ละที่เนี่ยก็มีจุดเด่นของตัวเองนะอยู่ที่ว่าเขาจะเน้นไปทางไหนเราคงไม่บอกว่าของเราเนี่ยเด่นดีกว่าเขานะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราค่อนข้างมั่นใจแล้วบอกได้ตรงๆเลยก็คือพนักงานของเรานะครับ service ของเราความเป็นดุสิตของเราเนี่ย แขกจะได้รับการบริการที่ดีที่สุดนะครับตลอดเวลาพนักงานเรามี Service Mind ที่ดีนะครับมีความอ่อนน้อมมีมารยาทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราค่อนข้างเชื่อมั่นนะครับว่าโดยแบรนด์ของดุสิตเองแล้วก็ Nature Culture ของพนักงานของเราเนี่ยเราสามารถสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้าได้สูงที่สุด นะครับเป็นเป็น unique ของเราครับผม อยากจะเชิญชวนนะครับให้ทุกท่านเนี่ย สนับสนุนนะครับการท่องเที่ยวภายในประเทศนะไม่อยากจะบอกว่าเฉพาะเขาใหญ่นะครับทุก destination นะครับมีความสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็น พัทยาภูเก็ตหัวหินหรือที่ไหนก็แล้วแต่นะครับเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ทำให้สร้างงานให้กับ local ให้กับคนอยู่ในท้องถิ่นตรงนั้นนะนะฮะในส่วนตัวเขาใหญ่เนี่ยก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยที่ อาจจะยังไม่เคยมานะครับให้ทดลองมาสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติตรงนี้ดูเพราะว่ามันเป็น ลักษณะของสภาพแวดล้อมซึ่งได้รับการอนุรักษ์เอาไว้ซึ่งเป็นอุทยานแห่งชาติเพราะฉะนั้นเนี่ยสภาพแวดล้อมทุกสิ่งทุกอย่างที่เนี่ยจะอยู่ในข้อกำหนดซึ่งถูกการควบคุมมีกฎหมายในการคุ้มครองเอาไว้ท่านจะได้รับบรรยากาศที่ยังเป็นธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะจะไม่ใช่บอกว่าไปในบาง destination แล้วแบบว่า เปลี่ยนไปเหมือนกับมีแต่ night life มีแต่อะไรซึ่งมันเปลี่ยนไปหมดอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านต้องการความสงบต้องการความเป็นธรรมชาติมาพักผ่อนหลีกหนีจาก สภาพแวดล้อมของเมืองที่วุ่นวายอย่างเงี้ยครับก็เขาใหญ่เนี่ยเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆหรืออาจจะบอกว่าเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดนะที่อยากให้ลองไปพิจารณาดูครับ